ก็สวัสดีครับพวกผมมาจาก MS.Studio นะครับ ก็วันนี้ก็มาทำกิจกรรม Ice Bucket Challenge นะครับ ก็ได้คำท้ามาจากคุณ กายนะครับเอ้ยสกาย Psyren'Z นะฮะ ก็นะ ก็กิจกรรมไอ Ice Bucket Challenge เนี่ยก็เป็นอะไรอะทำให้เรา เขารณรงค์ให้เราตื่นตัวเรื่อง ไอ้กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ โดยการที่ใช้ น้ำแข็งเนี่ย ราดหัว โอเคก็ถ้าจะร่วมบริจาคก็เข้าไปที่เว็บด้านล่างเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้แล้วกันนะครับ อากาศแม่งโคตรหนาวยังมาทำอะไรอย่างงี้อีก โอเคนะครับเอาจะลาดกันนะก็ถังไม่หาไม่ได้มีแต่ขันเอาขันมาก่อนแล้วกันนะ น้ำแข็งนะน้ำแข็งนะ 3 2 1โอ้ย ครับ อุ้ย คนต่อไปผมจะท้านะครับ คุณเนมที่ปกนะครับ แล้วก็คุณปั้น คาโตะบัตเตอร์ไฟนะครับ แล้วก็พี่จูเนอร์ชิมิซิ่งของเรานะครับ ก็ ขอรบกวนด้วยนะครับ